มีอีก15หมู่บ้านที่ยังลำบากแล้วก็ขาดการ ดูแลเอาใจใส่คือไปไม่ทั่วถึง ทางราชการส่ง การกำลังสนับสนุนไปยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่และยังขาดสนอยู่มาก ก็กำลังรวบรวมเขาจะเดินทางกันวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เดินทางตอนเช้า และฉันจะตามไปวันจันทร์ ก็จะใส่ข้าวสารอาหารแห้งใส่รถไปมีปัจจัยมีของเครื่องใช้ ตามเหตุตามปัจจัยให้เหมาะสม พอสมควรไปประมาณสัก 1,300 กว่าชุด รวมๆ 1,500 นะประมาณนั้น ก็แบ่งบุญให้พวกคุณด้วยแล้วกัน แล้วก็ถือโอกาสไปโปรดชุมชนชาวไทยที่เขานิมนต์เพราะว่าวันจันทร์พอลงจาก เครื่องบิน เดินทางไปถึงที่พักเขาก็จะ มีพวกชุมชนชาวไทยมารวมตัวกันเพื่อขอรับฟังธรรมะ ก็ไปเยี่ยมทหาร ผู้ปฏิบัติหน้าที่และตำรวจตระเวนชายแดนด้วยเพราะว่ารับปากเขาไว้ว่าเดือนที่แล้วไปทอดกฐิน แล้วก็เอาข้าวสารอาหารแห้งไปแจกพวกเขาประมาณ5 ตันกว่า เดือนนี้ก็รับปากเดือนที่แล้วรับปากเขาว่าอีกเดือนหนึ่งจะไปก็ต้องไปตามที่รับปากแล้วเผอิญมีจังหวะที่ พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวมุสลิมพี่น้องชาวใต้ที่กำลังประสบอุทกภัย กำลังเดือดร้อนอย่างหนักมีจำนวนมากพอสมควรก็ ถือโอกาสไปเยี่ยมเขาด้วยแล้วเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ด้วย ก็ไปแสดงให้เขาเห็นว่า เขาไม่ได้ทุกข์อย่างโดดเดี่ยวเขาไม่ได้อยู่เป็นทุกข์แล้วโดนโดดเดี่ยว ฉันก็ต้องชื่อว่า ไปช่วยชาติ ถามว่าไปช่วยชาติทำได้อย่างไรก็อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขารู้ว่า พี่น้องชาวไทยในส่วนภูมิภาคอื่นๆยังเห็นสุขทุกข์ของเขาอยู่ ยังแคร์ในความเป็นอยู่ของเขายังสนใจใส่ใจ ไม่ปล่อยให้เขาเดียวดายไม่ปล่อยให้เขา อยู่อย่างชนิดต้องเผชิญต่อสถานกรรมตามลำพัง เรายังช่วยเหลือเขาได้ ก็เป็นการแสดง น้ำใจแสดง กำลังใจ ให้พวกเขาได้มีกำลังกายที่จะต่อสู้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่อไป แล้วฉันก็เชื่อว่า ทุกคนก็จะรับรู้ได้จากการที่แสดงความจริงใจจากพวกเราทุกคน ฉันก็เป็นเพียงแค่เป็นตัวแทนที่จะนำเอาสื่อความเห็นใจความช่วยเหลือความมีน้ำใจกับคนส่วนกลางไปให้กับคนทางภาคใต้เท่านั้นลำพังฉันเองก็คงไม่มีสติปัญญาที่จะไปค้นหา หรือมีปัจจัยเยอะแยะมากมายที่จะไปจัดซื้ออะไรส่วนใหญ่ลูกหลานชาวบ้านเขารวมๆกันเอาปลากระป๋องบ้างมาม่าบ้าง ยาสีฟันสบู่บ้าง เอา สิ่งละอันพันละน้อยรวมทั้งปัจจัยใส่ซองบ้าง เอารวบรวมไปให้ฉันไปช่วยแจก ถ้าถามว่าทำไมเขาไม่ไปเอง กลัวตายหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือไม่มีเวลาก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไร เขาไม่ว่างไม่มีเวลาเราว่างเรามีเวลาเราก็ไปทำหน้าที่เป็นเหมือน คนส่งบุญตะพานบุญผู้ขนสัมภาระแห่งบุญเข้าไปสู่อีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง จบ
ครับผมก็ ให้นะฮะการแบ่งปันกันนะครับในสิ่งที่เราสามารถพอจะหยิบยื่นให้ได้นะครับก็จะได้บุญอย่างน้อยเราก็สุขใจนะครับถ้าเกิดใครฮะอยากที่จะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับก็สามารถบริจาคได้นะครับที่มูลนิธิธรรมะอิสระนะครับสามารถร่วมบริจาคได้นะครับ
เขาจะมีอีกช่วงหนึ่งนะหลังจากวันจันทร์นี้แล้วก็ยังมีอีกช่วงที่จะมีแจกข้าวสารอาหารแห้งคือช่วงวันที่5วันที่5ธันวาเนี่ย นอกจากจะมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยหลวงปู่กับคณะหมอพยาบาลทีมแพทย์พยาบาลเนี่ย จะรักษาไข้เพื่ออุทิศถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เช้ายันเย็นคือรักษาไข้ทั้งวัน ปกติแล้วคนจะไปให้หลวงปู่รักษาไข้ ก็ช่วงแค่เช้ามาบ่ายหรือเช้ามาเที่ยงถ้าช่วงบ่ายจะต้องแสดงธรรมหรือสอนอบรมกรรมฐาน แต่วันที่5เนี่ยขอโอกาสว่า ขออนุญาตรักษาไข้รักษาคนป่วยจนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น จนถึงเวลาสวดมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นใครที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องการเจ็บป่วยไม่สบายก็ไปได้ตั้งแต่เช้าคือวันที่5จนถึง เช้าจนถึงเย็นก็มีคณะแพทย์พยาบาลและก็หลวงปู่ช่วยตรวจไข้วินิจฉัยโรคแล้วก็ให้ยาตามอาการ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมก็คือแจก ของฝันของที่ระลึกให้กับ ผู้คนที่พาพ่อเข้าวัด หลวงปู่ก็จะมีของฝันของที่ระลึกให้และสิ่งสำคัญก็คือแจกพระบรมฉาทิสลักษณ์ หรือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ทำเป็นร็อกเก็ตแจกให้ทุกคนฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆโดยผ่านกระบวนการ พุทธาภิเษกจากคณะสงฆ์คณะพระวิปัสสนาจารย์ เขาจะแจกให้ทุกคนฉันอยากแจกทั่วประเทศเลยซ้ำไปถ้ามีโอกาสจะตลอนไปแจกทั่วประเทศแต่วันจันทร์นี้ก็จะนำไปแจก ที่จังหวัดปัตตานีด้วย ไปในสถานที่ ในจังหวัดภาคใต้ด้วย แต่ว่าพี่น้องชาวมุสลิมก็คงไม่ได้แจกแต่แจกเฉพาะคนพี่น้องชาวพุทธ เพราะว่าถามว่าทำไมไม่ได้แจกพี่น้องชาวมุสลิมด้วยก็เพราะว่า ในรูปเดียวกันเนี่ยจะมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ทรงพระดำเนินคู่กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเดินทรงประคองเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ก็เกรงว่าจะเป็นที่ขัดต่อคำสอนพระในหลักของ อิสลามก็เลยแจกเฉพาะพี่น้องชาวพุทธ หรือบุคคลที่ต้องการและนับถือเท่านั้นนะ เจริญธรรม
ครับผมก็ร่วมกันบริจาคได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อย ทหารและก็ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยนะฮะเขาก็ เหมือนเป็นรั้วของชาตินะครับปกป้องให้พวกเราอยู่ในเมืองหลวงอย่างนี้อย่างมีความสุขได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะเป็นกำลังใจที่จะส่งไปให้เขานะครับทีนี้เนี่ย วันนี้เรามาคุยกันในรายการที่สดใสนะฮะหลวงปู่ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า ปลายฝนต้นหนาว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันก็เริ่มกลับมาเรื่องของไข้ต่างๆก็เริ่มกลับมาทีนี้เนี่ยอยากจะให้หลวงปู่ช่วยแนะนำวิธีการของการป้องกันดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารการกินหรือจากสมุนไพรก็ได้ครับ
ที่จริง ฉันเชื่อว่าคนไทยมีภูมิปัญญาของตนในระดับหนึ่งที่จะเอาชีวิตรอดจากฤดูกาลที่มันเริ่มค่อนข้างที่จะบีบคั้นรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเราจะเห็นว่าพอออกพรรษาใหม่ๆเนี่ยมันจะหนาว แล้วตอนนี้มันก็ร้อนร้อนแล้วก็เริ่มกลับมาเย็น แล้วก็แถมมีฝนตกอีกต่างหากเนี่ย ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่จริงแล้วมันก็ต้องโทษพวกเราโทษมนุษย์ด้วยกันที่ทำลาย ภูมิเดิมของธรรมชาติทำลายต้นทุนที่เป็นเครื่องป้องกันภัย ต่างๆจากตัวเรากับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราทำลายมันลงไปแล้วก็ทำให้มันอ่อนแอลงจนกระทั่งเป็นที่มาของความบีบคั้น โลก สังคมและธรรมชาติก็พยายามจะบีบคั้นและลงโทษเรา งั้น ถ้าจะให้แก้ไขที่ต้นเหตุเลยก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา ป่าไม้ต้นน้ำลำธารและอนุรักษ์ธรรมชาติช่วยกันปลูกต้นไม้ ชีวิตหนึ่งวันละต้นเนี่ยโอ้โหเหลือเฟือเหมาะสมพอที่จะพยุงธรรมชาติหรืออายุขัยของธรรมชาติให้ยาวนานต่อไปได้อีก เท่าส่งมอบถึงลูกหลานเหลนโหลนได้แต่ถ้าวันนี้เราไม่สนใจไม่ใยดีต่อความเป็นอยู่ของธรรมชาติแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมแล้วช่วยกันทำร้ายอีกต่างหากเนี่ยมันก็จะลำบาก ก็ถามว่ามันธรรมชาติกับโรคภัยไข้เจ็บมันเกี่ยวอะไรกันมันเกี่ยวกันมากๆมันเกี่ยวกันมากๆจนยากที่จะแยกมันออกเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วอากาศร้อนมากกว่าหนาว อากาศ ฝนตกมากกว่าหนาวเนี่ย มันจะทำให้แมลงและยุงเนี่ย แพร่พันธุ์ได้เร็ว คุณจะสังเกตว่าบ้านคุณในยุงมันจะชุมมากขึ้นกว่าเก่า ใช่ไหม ยุงจะชุมมากขึ้นกว่าเก่า แมลงก็จะเยอะมากขึ้นกว่าเก่าไอ้พวกแมลงภู่แมลงผึ้งแมลงหวี่แมลงตัวเล็กๆไอ้ที่บินแล้วเกิดความรำคาญและทำให้เกิดโรคมากมายเนี่ยมันมีมากขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าสมดุล ของธรรมชาติและถิ่นที่อยู่ของมันโดนทำลายลงไป แล้วก็อากาศเนี่ยมันทำให้มันต้องปรับตัวเองแล้วก็การแพร่พันธุ์เร็วขึ้น แม้จะบอกว่าอายุสั้นลงแต่การแพร่พันธุ์ก็พุ่งพูนมากขึ้นฉันสังเกตที่วัดฉันเนี่ยพักหลังนี่ยุงมันเยอะมากเลยยุงเยอะมากแมลงเยอะมาก แล้วก็มันเป็นรังแห่งโรคอะยุงแมลงเหล่านี้เป็นรังของโรค จนกระทั่งมีความรู้สึกว่า โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะรุมเร้ามากขึ้น ไม่ต้องเอาอะไรยาแก้ไข้เนี่ยฉันว่าฉันทำสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า10,000 เม็ด 20,000 เม็ดนะ มันก็หมดทุกสัปดาห์ แสดงว่าคนเป็นโรคเป็นไข้มากขึ้น แล้วบางทีครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัวตัวร้อนไม่สบายเหล่านี้มันเกิดจากอากาศ อาการ แล้วก็อารมณ์มันสามอาเนี่ย อากาศอาการอารมณ์ อากาศคืออะไรอากาศก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา มันทำให้เป็นโรคอาการก็คืออากัปกิริยาอาการที่มีอยู่ในเวลานี้เนี่ยเราบางทีบางครั้งอายุมากๆเข้าก็ไม่ยอมขยับขยายพอไม่ยอมขยับขยายไอ้กล้ามเนื้อภายในมันก็ไม่ได้ทำงานเท่าที่ควรจะทำ เพราะลำไส้ไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวเหมาะสมมันก็ย่อยอาหารยากดูดซึมอาหารน้อย ไอ้กระบวนการที่กินเข้าไปมันก็เก็บกดสะสมเอาไว้แล้วก็ไม่มีการเผาผลาญพลังงานก็ใช้น้อยแต่กินมาก หิวมากอยากมากอารมณ์ไม่ได้อยู่กับที่ความอยากไม่ได้เคยลดลงเลยอย่างนี้เป็นต้น มันก็เลยทำให้โรคต่างๆรุมเร้า ท้องอืดธาตุพิการอาหารไม่ย่อยท้องผูกนอนไม่หลับฝันร้าย อารมณ์หงุดหงิดกระส่ายกระสับความจำเสื่อม มันตามมาเยอะแยะมากมายมันเกิดจากการบริหารอากัปกิริยาหรืออาการได้ไม่เหมาะสมปกติเขากินเข้าไปแล้วมันจะต้องทำอะไรบ้างกินเข้าไปแล้วมันก็ต้องย่อยแล้ววิธีทำให้ร่างกายย่อยไม่ใช่นั่งเฉยๆไม่ใช่นั่งนิ่งๆมันคือการเดินการเคลื่อนไหวร่างกายเพราะว่าใช้แต่พลังภายในย่อยอาหารเนี่ยไม่เพียงพอบางทีธาตุไฟเราพิการมันก็ย่อยไม่ได้ก็ต้องกระตุ้นจากอากัปกิริยาต้องกระตุ้นจากพฤติกรรมคือยืนบ้างเดินบ้าง ไม่ใช่นอนนั่งนอนนั่งกินแล้วนอนกับนั่งกินแล้วนอนกับนั่งท้องมันอืดอ่ะ ท้องมันเฟ้อเพราะว่ากระเพาะมันไม่ได้รับการเคลื่อนไหวลำไส้มันไม่ได้รับการเคลื่อนไหวพลังภายนอกกายมันไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหว จะอาศัยพลังในกายอย่างเดียวที่จะทำให้กระเพาะมันบีบลำไส้มันหดตัวยากมากเขายิ่งอายุมากยิ่งแก่มาก กล้ามเนื้อต่างๆมันก็หย่อนยานถูกต้องไหมไอ้ความหดตัวมันก็จะน้อยลงไม่งั้นยิ่งต้องออกกำลังกายและฉันจะสอนอยู่เป็นประจำว่าเวลา เรายืนขึ้นหายใจเข้ายกแขนเขม่าท้องยกไส้ขึ้นสอนไหม ดึงไส้ขึ้นไม่ค่อยทำกันนะ ถามว่าทำไมมันไส้มันหนักไงดึงยากไง ไส้หนักกระเพาะหนักไม่ค่อยทำนี้มันก็ มันไขมันมันเกาะผนังลำไส้เกาะ กระเพาะ วันนับวันนับวันมันก็ยิ่งหนักลงหนักลงหนักลงจากที่จะอยู่แถวแถวลิ้นปี่เหนือลิ้นใต้ลิ้นปี่ลงไปหน่อยก็ลงไปอยู่ติดท้องน้อยทีนี้มันก็ทับไอ้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทับกัน สุดท้ายกระเทือนมาถึงกระเพาะปัสสาวะและการขับถ่าย เห็นไหม มันเกิดจากอาการอากัปกิริยาที่บริหารมันไม่เหมาะสมนะดังนั้นอย่าดีใจว่าโอ้โหเราพุงโตนี่หุ่นอาเซียเกิดแล้วไม่ใช่ หุ่นอาโซมสิ ไม่ใช่หุ่นอาเซียหุ่นอาโซมมันกำลังเกิดขึ้นคุณกำลังโทรม ยิ่งพุงใหญ่ๆยิ่งโทรมมากขึ้น ไม่ใช่แล้วต้องหาวิธีลดพุงมันแล้วทำยังไงต่อไปอารมณ์ กระบวนการ